คนวันนี้จะมาติดโกโป้หน้ารถไทยนี่จะติดไว้ตรงนี้นี่เราดูตอนวิ่งจลันสักทีหนึ่งร้อยมันเนจอะท่อและชิลันบอก jadi lihat dulu, warna kah, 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 ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการใส่โปโคมาติดอยู่บนรถไทยเป็นจังไรอ่ามักหรือหกักอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ก็เป็นซีซั่นใต้คอมเมนต์ในเด้อขอขอบ,บใจคลิมนี้กดจบไปเพียงแค่นี้บ๊ายบาย